จับใจเมื่อยามได้ชมสมดังคำจดจำว่าเธอนั้นงามเกินกว่าใคร เกียรติขจรร่ำลือชื่อเสียงเธอกว้างไกล เด่นเฉิดฉายด้วยความงดงามของหญิงไทย เปี่ยมไปด้วยความศรัทธาสมคุณค่าของเธอ เพราะตัวเธอคือกุลสตรี กิริยาน่าชมเหมาะสมในท่วงทีสิ่งเหล่านี้ล้วนมีอยู่ในเธอ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เพจฟาดหน้า เพจที่จะพาทุกๆท่านมาเพลิดเพลินกับการแต่งหน้าใสๆสไตล์นิติเวช ไอ้บ้าเอ่ยเมื่อคืนดู Miss Grand ไทยแลนด์แล้วมโนว่าตัวเองเป็นนางงามสุดฤทธิ์ วันนี้ก็เลยว่าจะมาลองแต่งหน้าเป็น Miss Grand Mother ที่แปลว่าคุณยายอะค่ะ Grandmother ยังไม่รู้เลยว่าผลออกมาจะเป็นยังไง จะเป็นนางงามหรือนางไม้ มาดูกันค่ะ อย่างเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะมาฟาดหน้ากันเนี่ย ไม่ว่าใครจะมี moisturizer นะคะ มี sunscreen หรือจะมีหีมีแตดอะไรนะคะ ก็สามารถฟาดไปที่หน้าก่อนได้เลยค่ะ หรือว่าเออ ไม่มีอะไรเลย ก็ไม่ต้องลง ไม่เป็นไร เพราะว่าทางเราไม่ได้บังคับค่ะ เพราะว่าทางเพจของเราเนี่ยแต่งหน้าตามยถากรรมค่ะ เพื่อความสะดวกก่อนแต่งหน้าอย่าลืมเก็บผมหรือรวบผมให้เรียบร้อยนะคะ สวย สวยมาก ผมยาว ดอกทอง และนี่คือพระเอกของ เดียริส เลยค่ะ รองพื้นของ Revlon บาง เบา ปกปิดเนียน เลิศ และอย่าลืมเกลี่ยรองพื้นด้วยฟองน้ำรูปกระโปกด้วยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเดียริสลามก ไม่เชื่อก็ลองดูสิคะ เหมือนไหมล่ะ อ่ะ กระเทยทั้งหลาย อย่าลืมลบไรหนวดกันด้วยนะคะ ต่อด้วยแป้งฝุ่นโปร่งแสงของ Number seven อีดอกใช้มาหกชาติแล้วยังไม่หมดสักทีนึงเลยอะอันเนี้ย สำหรับการคัดเบ้านะคะ เดียริสเลือกที่จะใช้สีน้ำตาลของ Wet and Wild ไม่ได้อวยนะคะ ดิฉันว่าเครื่องสำอางของ Wet and Wild เนี่ยเขาดีเกือบหมดทุกอย่างเลยนะ ราคาก็สบายกระเป๋าด้วย ส่วน shading นะคะ เดียริสใช้ของ Cathy Doll ส่วนไฮไลท์นะคะ เดียริสเลือกใช้ของ Wet and Wild เห็นไหมบอกแล้วของเขาดีดี ต่อไปนะคะเราจะมาปัดแก้มแบบค่อนข้างเขินนะไอ้บ้าเอ้ยนะคะ เราเลือกใช้สีชมพูพริ้งค่ะ ส่วนลิปสติกนะคะ เดียริสเลือกที่จะใช้ของ For You Too เพิ่มมิติของปากด้วยสีทองประกายเลื่อๆนะคะ และนี่คือ Finish Looks ใน episode นี้ค่ะ Miss Grandmother ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะอ้ายเขินนะไอ้บ้าเอ้ย นางแต่งมาสักขนาดเนี้ย เรามาดูกันสิคะว่านางจะมงหรือไม่มงค่ะ
และ Miss Grand Thailand สองพันสิบเจ็ด ได้แก่ Miss Grand กระบี่ค่ะ
Oh no!
นั่นหมายความว่ารองอันดับหนึ่งคือมิสกำแพงเพชรขอแสดงความยินดีด้วยครับ
ขอแสดงความยินดีนะคะให้กับ Miss Grand Thailand ประจำปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ
เรียกได้ว่าเหมาะสมจริง ๆ นะครับกับตำแหน่งนี้